า
มี
ปัญญาเจริญงอกงามกราบ
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา
อันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุกภาคณมการังกะโลมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบ
ได้โดย
พระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
อะระ
หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ
ได้
โดยพระองค์เอง
นะ
โมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้
ชอบได้
โดยพระองค์เอง สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าจิตอาสาอยู่จัดโยมนั่งหน่อยเด้อจัดโยมนั่งให้สวยหน่อย ให้เต็มลานธรรม อันดามยังพุทธานุสตินิยังกโรมาเสนทังโคปนะภะคะวันตัง
เอวังกาล
ยาโนติติสัตโตอภุกโต ก็จิตติสัพอันงาม
ของ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่าเอติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้
อย่างนี้
พระ
ผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สัมมาสัมพุทธัส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
ได้
โดยพระองค์เอง
วิชา
จรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อม
ด้วย
วิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิ
เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่
สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
พุท
โธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวะเต
เป็น
ผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ดังนี้นาทิเมสารนังอัญญัง
พุทโธ
หน้า22
สรณังวรัง
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
พุทธังเมวัน
ธรรมาเนนะยังบุญยังปัสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ค้นคว้าบุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายาเม มาเหสงกาสเตจัสสา อันตรายตั้งปวง
อย่าได้มีแก่ข้า
พระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นหมอบลงกายเยนวาจายาวเจ หมอบลง
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก
็ดีด้วยใจก็ดี
พุทเท
อุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระ
พุทธเจ้า
พุทโธปฏิคันหตุอาทยันตังขอพระ
พุทธเจ้า
จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอนานการันตะเรสังวาเลโต
พุทเท
เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป เงยขึ้น สรรเสริญคุณของพระธรรม หันดามยังธัมมานุสตินิยังกโรมาเส สวา
กาโตภะคะ
วตาธัมโม
พระธรรมเป็นสิ่งที่พระ
ผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันเทติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและ
ปฏิบัติ
พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่
ปฏิบัติได้
และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่
ควรกล่าว
กับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด
โอปัญญิโก
เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตัพโคเวนโยเหเต เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้นาทิเมสารนังอัญญัง หน้า24แถว4แถวท้าย สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระ
ธรรมเป็น
สารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัจ
สา
สเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
ธัมมังเมวัน
ธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระ
ธรรม
ได้ค้นคว้ายมุนใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเม มเหสุงกาสเตจัสสา
อันต
รายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นหมอบลงกายเนวาจายวเจตสวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ธัมเม
กุกมังปะกตังมายายังกรรมนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระ
ธัมโม
ปฏิคันหตุอัตยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอนันต์การันตะเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระ
ธรรมใน
การต่อไป สรรเสริญคุณของพระ สงฆ์ อันธรรมยังสังฆานุสตินิยังกโรมาเส สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสัง